สวัสดีค่ะ ท็อฟฟี่เป็นตัวส้มคอมค่ะ วันนี้นะคะพบกับช่วงท็อฟฟี่ป้ายยากันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยป้ายยาส่งท้ายปีกับ WD อีกเช่นเคยนะฮะกับโปร สิบสอง สิบสอง ที่จะถึงนี้ เรามาดูกันดีกว่าว่าโปรโมชั่นเด็ดๆจาก WD เนี่ยมีอะไรบ้าง เรามาเริ่มป้ายยากันที่ตัวแรกกันเลยดีกว่าค่ะ และนี่ก็คือตัวแรกของเราที่เราจะป้ายยาก็คือ WD My Passport เอส เอส ดี คุณใช่ไหมคะว่าเอ๊ะมันเหมือนกับรอบที่แล้วหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะ อันนี้คือคนละรุ่นนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น เอส เอส ดี เอ็น วี เอ็ม อี ค่ะ เป็นเทคโนโลยีที่ใหม่กว่า ดีไซน์ทันสมัยกว่า
Wow.
เรียบหรูกว่า แล้วก็พกพาง่าย เบา ความจุเยอะ ตัวนี้เนี่ย สเปคคร่าวๆของมันเนี่ย ก็จะมีความเร็วในการอ่านสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ เมกะบิต per sec ค่ะ แล้วก็มีความเร็วในการเขียนข้อมูลสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน เมกะบิต per sec ค่ะ เหมาะสำหรับใครที่ไม่อยากรอ อยากจะโอนถ่ายข้อมูลที่มีความจุขนาดใหญ่ แล้วก็ต้องการทำเวลาอยากจะได้ความรวดเร็ว ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์เลย แล้วก็มีความปลอดภัยในการเก็บข้อมูลนะคะ
Wow.
มีการเข้ารหัสแบบ สองร้อยห้าสิบหก บิตค่ะ ป้องกันความปลอดภัยของข้อมูลด้วยรหัสผ่านนะฮะ ทนมือ ทนเท้า ทนแรงกระแทก อ่า ตัวนี้เนี่ยก็ยังมีหัวเชื่อมต่อเป็น ยู เอส บี แล้วตัวนี้เนี่ยก็มีพอร์ต ยู เอส บี เอ สามจุดสอง Gen สอง มาให้อีกด้วยนะคะ ประกัน ห้า ปี มีความจุทั้งหมด สี่ แบบค่ะ ห้าร้อย กิก หนึ่ง เท สอง เท แล้วก็ สี่ เท ค่ะ เลือกกันไปเลยว่าอยากได้ความจุเท่าไหร่ WD My Passport เอส เอส ดี ตัวนี้นะคะ ก็อุปกรณ์ที่สามารถใช้ได้เนี่ย ก็ใช้ได้หมดเลย โน้ตบุ๊ก แล็ปท็อป พี ซี สามารถใช้เจ้า WD My Passport เอส เอส ดี ตัวนี้ได้ปลอดภัยแล้วก็สะดวกทุก
Wow.
device ค่ะสำหรับสินค้าชิ้นถัดไปที่เราจะมาป้ายยาก็คือแตนตะแดน SanDisk Ultra Dual Drive Go ยู เอส บี Type C นะคะตัวนี้น้องใหม่จาก SanDisk เลยค่ะ สีสันน่ารักไหมตัวนี้นะคะเป็น
Wow.
Flash Drive ทู in วัน ค่ะใช้ได้ทั้ง ยู เอส บี Type C ยู เอส บี Type A แล้วก็หมดปัญหาเมมเต็ม สามารถที่จะใช้โอนถ่ายข้อมูลจากสมาร์ทโฟนลงเข้าไปใน
Wow.
Flash Drive ตัวนี้ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น ยู เอส บี Type C เนี่ยก็ใช้ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นต่างๆที่เป็น ยู เอส บี Type C หรือว่าอุปกรณ์ Mac ต่างๆที่ใช้ ยู เอส บี Type C สามารถที่จะโอนถ่ายเข้าไปยังอุปกรณ์ พี ซี ที่เป็น ยู เอส บี Type A ได้ มีขนาดเล็กพกพาง่ายแล้วก็สามารถใช้แอปพลิเคชัน
Wow.
SanDisk Memory Zone ในการที่จะสำรองข้อมูลหรือว่าเก็บข้อมูลได้ค่ะ แต่ว่าการสำรองข้อมูลจากสมาร์ทโฟนเนี่ยใช้ได้เฉพาะ Android นะคะ iOS ไม่ต้องน้อยใจไป ประกัน ห้า ปี ความจุอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกค่ะ มีสีสีให้เลือก มีสีดำ สีน้ำเงิน สีพีช แล้วก็สีมิ้นท์ cute ๆอันนี้ สาวๆ น่าจะถูกใจนะคะ สีมันค่อนข้างพาสเทลมากเลย สำหรับใครที่ใช้อุปกรณ์ iOS หรือว่าของ Apple ไม่ต้องน้อยใจไปค่ะ เราก็มีมาเหมือนกันตัวนี้นะคะ ก็คือ SanDisk iXpand Flash Drive Flip ตัวนี้เป็น ยู เอส บี แบบ ทู in วัน เหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะเป็นหัว Lightning แล้วก็ ยู เอส บี Type A ค่ะ เราสามารถที่จะ backup ข้อมูล iPhone iPad ผ่านได้โดยที่ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตเลยนะคะ เพียงเสียบเข้าไปเหมาะสำหรับคนที่เมมเต็ม
Wow.
มีรูปอยู่เยอะแยะมากมาย แต่ทำใจลบไม่ได้ หรือว่ามีคลิปอยู่เยอะแยะมากมายอีกเช่นกัน ก็ทำใจลบไม่ได้ ซึ่งสามารถใช้ร่วมกับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า iXpand Drive ได้อีกด้วย ก็ในการสำรองข้อมูลหรือว่าฝากภาพฝากอะไรผ่านแฟลชไดรฟ์นะคะ ก็สามารถที่จะใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันนี้ แล้วก็แฟลชไดรฟ์ตัวนี้ได้เลย วิธีการใช้งานง่ายมากเสียบปุ๊บใช้ได้เลยค่ะ
Wow.
แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ตัวนี้เนี่ยปกป้องความปลอดภัยของข้อมูลด้วยการเข้ารหัสค่ะ ทั้ง iOS แล้วก็ทั้งของ พี ซี ด้วย เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องข้อมูลจะสูญหายค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีประกัน สอง ปี ความจุมีสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกค่ะ เบาจริงๆนั้นเนี่ยพกพาใส่กระเป๋าไว้ปุ๊บเสียบดูดข้อมูลสำรองข้อมูลจบ นี่แหละค่ะ สาม สิ่งนี้ที่เรามาป้ายยากับ สิบสอง สิบสอง รอบนี้นะคะ ก็ต้องขอฝากร้านนิดนึงนะคะ ใครที่อยากจะช้อปปิ้ง สิบสอง สิบสอง นะคะ กับแคมเปญนี้สามารถที่จะตามไปซื้อ WD และ SanDisk ได้ที่ Official Store บน Lazada แล้วก็ LazMall นะคะ นี่บอกเลยว่าควรจะมีไว้อย่างละหนึ่งตัว ก็ต้องขอบคุณทาง WD แล้วก็ทาง SanDisk ด้วยนะคะ ที่ส่งของมาให้เราช่วยป้ายยานะคะ ก็สำหรับช่วง ท็อฟฟี่ป้ายยาในวันนี้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้ไว้หาของมาป้ายยาใหม่นะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ก็ขอให้ enjoy กับ สิบสอง สิบสอง รอบท้ายปีนะคะ ไปซื้อ WD แล้วก็ SanDisk กันเยอะๆนะอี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 